Go to ลพบุรี วันนี้ออกมาประเมินราคารถและสถานที่ ผู้ขายอยู่จังหวัดกาญจนบุรี ผู้ซื้อปทุมธานี นัดกันคนละครึ่งทาง จังหวัดลพบุรี ผู้ขายติดต่อเข้ามานะครับ เราก็มีการแชทไลน์ส่งรายละเอียดรถ รูปภาพสำเนาทะเบียนรถ เพื่อประเมินราคาเบื้องต้น ส่วนที่เหลือนี่ก็ดูรถที่หน้างานอีกทีหนึ่ง เพื่อนๆท่านใดที่มีญาติมีคนรู้จักต้องการขายรถมือสองให้ได้ราคา ติดต่อเข้ามาได้เลย ติดไฟแนนซ์ก็สามารถขายได้ของเรานี่มี ปิดไฟแนนซ์นะครับ จ่ายเงินสดรับรถทันที วันนี้จะเป็นรถอะไร จะสวย จะได้รถกลับบ้านหรือเปล่า ฝากติดตามชมด้วยครับ ตอนนี้ถึงที่หมายแล้ว อันนี้นะครับ ผู้ขายพี่ประวิสิน สวัสดีครับ เจอตัวแล้วด้านหลังดุดันไม่เกรงใจใคร กับ Ford Ranger นะครับ วันนี้ตีรถมาจากกรุงเทพปทุมธานี เดินทางออกจากบ้านประมาณ9โมงเช้าตอนนี้ถึงที่หมายช่วงเวลาเที่ยง เดี๋ยวเราไป ลุ้นกันนะครับว่าคันนี้จบหรือไม่จบ รถบ้าน 100% เป็นตัว 2.2 XLT เกียร์ออโต้ ล้อแม็ก คู่ตัว Wildtrak ใช่ไหมครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัว Wildtrak พี่เขาบอกว่าที่มันจะพิเศษกว่าตัวธรรมดาก็คือภายในเนี่ยจะเป็นสี ดำส้ม ตัวนี้นะครับเป็นเบาะผ้า ส่วนวิทยุเป็นจอทัชสกรีน
Sync
ซิง
สั่งการด้วยเสียงอะ
อ๋อ ตัวนี้นะครับ สั่งการด้วยเสียง พวงมาลัยจะมีmultifunction พร้อมกับตัว cruise control option นี่ครบเลยนะครับ คันนี้ป้ายแดงเท่าไหร่ครับพี่ประวิสินป้ายแดงเท่าไหร่ครับคันนี้
คันนี้ป้ายแดง900,000 900,000กว่าจำไม่ได้
900,000กว่านะพี่เนอะ
960,000ขาด40,000 ล้านอ่ะ
ซื้อมาจอดใช่ไหมพี่คันนี้ ซื้อมาจอด พี่ประวิสินนี่ต้องออกตัวก่อนนะครับ พี่นี่ เคยเป็นลูกค้าเก่าเดียวเมื่อประมาณสัก 8-9 ปีที่แล้วนะครับ พี่เป็น Family Man มาก ๆ เลยนะครับ คือว่ารถทุกคันเนี่ยของพี่เนี่ยเป็นชื่อภรรยาหมดนี่นะครับ ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะสนิทกับพี่นะครับ พี่เขาเป็น เจ้าหนี้เก่าผม <laughs> ล้อเล่นนะครับเป็นลูกค้าเก่าพี่เขาน่ารักมากนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมรถพี่ สีนี่ตัวถังเดิมทั้งคันนะครับตัวนี้เป็นสีเทานกพิราบใช่ไหมพี่สีเทานกพิราบเนอะ นี่เบาะหลังเบาะด้านหลังนี่แทบจะไม่ได้นั่งเลย ไม่มีเด็กนะครับพี่เขาใช้รถกัน2คน สวยมากคันนี้ขอบอก ด้านหลังตัว roll bar นะครับถ้าตัว Wildtrak เนี่ยจะมีตัว roll bar ดีไซน์รูปลักษณ์ทันสมัยอันนี้จะมาจากโรงงานนะครับนอกจากนั้นจะมีตัวคานสกีบนหลังคา อันนี้แท้เลยนะพี่เนอะ แล้วก็ข้อสำคัญด้านท้ายนะครับตัวกระบะหลังตัว liner เนี่ยมันจะมีตัวที่จ่ายกระแสไฟ ตัว 12 โวลต์ที่ผมชี้ นะครับมีเฉพาะตัว Wildtrak เท่านั้นย้ำเลยนะครับรุ่นธรรมดาไม่มีนะ คันนี้รถมีของนะครับป้ายแดง 900,000 กว่าบาทวันนี้นะครับ รับรองว่าท่านใดที่สนใจนะครับเป็น FC Ford Ranger ติดต่อเข้ามาได้เลย รถนี้มี
อันนี้นะ
book service ครบนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวระยะ เข้าสู่ล่าสุดนะครับเจ้าของนี่เรียกว่าพี่เขาดูแลรักษารถดีมากนะครับนี่ เพื่อนๆดูได้เลย
ครับสุดละ
เลขไมล์ ตรงเป๊ะ ที่ปั๊มตานี่เห็นไหมครับ PPS 17,000ล่าสุดนี่เข้าศูนย์มาที่
สงขลา
สงขลานะครับนี่ เลขไมล์ตรงเป๊ะตอนนี้เลขไมล์
88,000
88,000นะครับนี่พี่เขาเจ้าของรถนะครับเข้าศูนย์มาตรงตามระยะตลอดเลย book service มีครบกุญแจสำรองมีครบเห็นพี่ประวิสินบอกว่ากุญแจสำรองเนี่ยมันยังไงนะพี่
อันนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวนี้
อันนี้เขียนว่าอันนี้
อีกอันหนึ่งคือว่ามันจะวิ่งได้แค่
100ที่มันออกแบบมากันไม่ให้เด็ก
อ๋อ
ขับอ่ะ
สมมุติว่าเรากุญแจให้คนอื่นยืมไป
ครับ
ก็คือตัวนี้
ค่ะ
อ๋อถ้าเกิดใช้รถก็คือตัวนี้
ใช่
เพื่อป้องกันว่าให้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ไม่เกินความเร็ว 100อ๋ออันนี้เป็นระบบ
100
safety นะพี่เนอะ
แล้วก็น้ำมันถ้าเกิด ถ้าครึ่งถังจะต้องเติม
อ๋อตัวนี้นะพี่นะ
ใช่ครับที่เขียนว่าสำรอง
โอเคครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งเป็นของทิพยประกันภัยนะครับนี่ชื่อเจ้าของตรง ย้ำนะครับเป็นประกันชั้นหนึ่งนะไม่ได้ระบุผู้ขับขี่ด้วยเรียกว่าคันนี้ใครซื้อไปนี่คุ้มเลยนะครับมีประกันติดไปด้วย ตอนนี้กำลังทำสัญญาซื้อขายกับเจ้าของรถนะครับ เอกสารก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้าน2ชุดนะครับสำเนาบัตรประชาชน2ชุดชุดโอน2ใบแล้วก็ชุด ตัวมอบอำนาจนะครับสัญญาซื้อขาย
ได้รถผมไปรับรองไม่ผิดหวังครับ
เสียงจากผู้ขายนะครับวันนี้เดินทางมาจากรังสิตปทุมธานี ผู้ขายมาจากอำเภอ
สังขละบุรี
จาก
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีนะครับวันนี้มารับรถสวยกับ Ford Ranger นะครับวันนี้จบเรียบร้อย ท่านใดที่สนใจฝากติดตามเอาไว้ได้เลยครับ มารับลูกชายกับ รังสิตแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน